บรรดาท่านสาธุนิกชนทั้งหลาย วันนี้ก็ขอมาปรารภเรื่องภิกษุชาวโกสัมพีตอนที่3เพราะว่าตอนที่จบลงมาที่แล้วนั้น เป็นนั้นถึงตอนที่เมื่อพระอานนทเถระ ได้รับการอาราธนาจากบรรดาตระกูลทั้งหลายมีนางวิสาขามหาอุบาสิกาและนายวินิกาเศรษฐีเป็นต้น แล้วก็เพราะอาศัยพระที่มาจากที่ต่างๆประมาณ500รูป ปรารถนาจะเฝ้าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แต่ถ้าว่าเมื่อมาแล้วก็ปรากฏว่า ไม่ได้มีโอกาสเข้าเฝ้าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพราะอาศัยพระอัปรีคือภิกษุชาวโกสัมพีทั้ง500รูป ทะเลาะเบาะแว้งซึ่งกันและกัน แม้แต่องค์สมเด็จพระทรงทันบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าเอง จะทรงห้ามปรามเธอทั้งหลายเหล่านั้นก็ไม่เชื่อ แต่ความจริงท่านทั้งหลายผู้รับฟัง ว่าท่านทั้ง500รูปเนี่ยเราจะควรตั้งไว้ในที่อะไรมันถึงจะเหมาะ เพราะว่าในสมัยนั้นเขาอยู่กันกับพระพุทธเจ้าเอง ฟังธรรมของพระพุทธเจ้าเอง บวชในสำนักของพระพุทธเจ้าเอง พระพุทธเจ้าทรงเตือนทรงสอนเขาก็ไม่เชื่อฟังให้มีการสามัคคีซึ่งกันและกัน คำเตือนขององค์สมเด็จพระภควันบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้านี้มีถึง3 วาระด้วยกัน ขอประทานอภัยที่ครับ อย่าหาว่าผมขอพูดหยาบเลย ว่าสันดานเลวๆอย่างนี้จงอย่ามีแก่ท่านทั้งหลาย มันเป็นสันดานเลวที่ไม่น่าจะคบหาสมาคมด้วย ความจริงคนเลวอย่างนี้แม้แต่ชื่อผมก็ไม่อยากจะได้ยิน ถ้าท่านจะถามว่ายังมีกิเลสเป็นเครื่องผูกพันอยู่หรือ ผมก็ตอบว่าจะมีกิเลสหรือไม่มีกิเลสก็ตามแต่ผมไม่อยากเห็นความชั่ว ผมไม่อยากให้ความชั่วเข้ามาติดตัวผม เพราะความชั่วนี่มีอุปมาเหมือนกับสุนัขเน่า ถ้าเราเอาใบตองไปห่อสุนัขเน่า ความจริงใบตองนั้นเป็นใบตองสดมันยังไม่เน่า แล้วก็เนื้อของใบตองก็ไม่มีอะไรจะซึมลงไปได้ แต่ถึงอะไรก็ดีถ้าใบตองไปห่อสุนัขเน่าเมื่อไร กลิ่นของสุนัขเน่ามันก็จะทับถมเข้าไปลงอยู่ที่ใบตองนั้น เป็นอันว่าใบตองก็พลอยเหม็นไปด้วยฉันใด องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาจึงกล่าวว่าอาเสวนาจะพาลานังปัณฑิตานันจะเสวนา ปูชาจะปูชนียานังเอตมังครมุตตมัง ที่แปลเป็นความว่าจงอย่าคบคนพาลสันดานชั่ว จงคบแต่บัณฑิตผู้มีความรู้ดีมีความประพฤติดี จงบูชาบุคคลที่ควรบูชา นี่เรื่องนี้เราคุยกันเพื่อการศึกษา ไม่ใช่ฟังนิทาน ดังนั้นผมจึงพูดอย่างนี้ สำหรับภิกษุชาวโกสัมพีนั้นอยู่กับพระพุทธเจ้าเอง บวชในสำนักของพระพุทธเจ้าเอง เมื่อแตกความสามัคคีกันขึ้นพระพุทธเจ้าห้ามปรามเขาไม่ฟัง แล้วก็ยังจะเป็นตัวอย่างที่เราจะเอาเป็นเรื่องเป็นอย่างหรือยังไง และผลที่เขาจะพึงได้อะไรนั่นก็คือชาวบ้านเขาไม่กินข้าว ก็มีบางคนเท่านั้นที่เป็นปัจจัยที่ยังเลี้ยงอยู่อดก็หัวโตไปตามๆกัน มีสันดานเลวอย่างนี้นั้นถือว่าเราไม่โกรธ ท่านแต่ว่าเราไม่ต้องการอาการอย่างนี้ที่ยังมีขึ้นในขอบเขตของพระพุทธศาสนา หรือว่าจะมีขึ้นในขอบเขตของปวงชนชาวโลกทั้งหลาย เพราะความอาการอย่างนี้เป็นปัจจัยความเร่าร้อนไม่ใช่เป็นปัจจัยของความสุข ฉะนั้นขอท่านทั้งหลาย จงจำพุทธพจน์บทพระบาลีว่าจงอย่าคบคนพาล จงคบแต่บัณฑิตบูชาที่บุคคลที่ควรบูชา นั่นพระพุทธเจ้าแท้ๆเขายังไม่บูชาเลยต้องคิดไหม อาการอย่างนี้ควรหรือไม่ เป็นนั้นมาเล่าเรื่องนี้กันต่อไป เมื่อพระอานนท์ได้รับอาราธนาจากบรรดาญาโยมทั้งหลายคือที่เป็นพระอริยเจ้า และบรรดาพระสงฆ์500 รูปขอนำทางไปเฝ้าพระพุทธเจ้าท่านก็ไป เดินทางไปทั้งหลายสิบโยชน์ แต่ไปถ้าจะเข้าเขตก็ปรากฏว่าช้างปาลิไลยกะ ยามปกติเธออยู่ยามพระพุทธเจ้าระวังภัยเวลากลางคืน เอางวงถือไม้ท่อนใหญ่เดินยามระวังที่ว่าสัตว์ทั้งหลายจะมาทำอันตรายพระพุทธเจ้า นี่สัตว์ที่เราฉานแท้ๆนะจะบูชาความดีของพระพุทธเจ้า แต่วิสุชาวโกสัมพีเป็นคนไม่ยักบูชาความดีพระพุทธเจ้าต้องคิด เมื่อเห็นพระอานนท์เข้าเธอก็คว้าไม้ท่อนวิ่งเปล่งเข้าไปคิดจะทำอันตรายแก่พระอานนท์ เพราะช้างอาจจะมีวิญญาณพิเศษรู้ว่าพระหัวโล้นพวกนี้ที่ทำพระพุทธเจ้าให้ลำบากต้องมาอยู่ป่า แต่ความจริงช้างเชือกนี้เขากล่าวกันว่าเป็นพระโพธิสัตว์ ที่มีโอกาสได้ตรัสเป็นพระพุทธเจ้าหลังจากพระศรีอริยเมตไตรไป ในช่วง5 องค์หลังคือกัปนี้จะทรงพระพุทธเจ้าได้10 พระองค์ เมื่อองค์สมเด็จพระจอมไตรทรงทอดพระเนตรเห็นจึงได้ทรงตรัสห้ามว่าปาลิไลยกะ อย่าทำปล่อยให้พระองค์นั้นเข้ามาเถิด พระองค์นั้นเป็นอุปถากคือเป็นผู้บำรุงผู้ปฏิบัติประจำของเรา คำว่าอุปถากเป็นคำว่าบำรุง ช้างปาลิไลยกะก็วางไม้ ตั้งเจตนาปรารถนาดีจะเข้าไปรับบาตรจีวร บรรดาพระอานนท์ท่านก็ไม่ยอมให้ ช้างจึงได้เดินตามเข้าไปคิดในใจ ว่าถ้าหากว่าพระองค์นี้เอา บริขารเครื่องใช้ของตนวางใน สำนักคือว่าในพระแท่นที่พระพุทธเจ้าทรงประทับไรเราจะทำอันตรายเมื่อนั้น เพราะว่าเป็นคนเลว ตามธรรมดาคนดีนี่เขามีความเคารพครูบาอาจารย์ เขาจะไม่วางของใช้ของตัวไว้บนที่นั่งคนดีที่นอนที่เรียกว่าอาสนะของครูบาอาจารย์ นี่ต้องคิดนะ ช้างเป็นสัตว์เดรัจฉานยังทำอย่างนั้น แต่คนที่เป็นชาวบ้านบางคนบางทีมานั่งผมนั่งเก้าอี้อยู่เขาก็นั่งด้วยเหมือนกันแต่ว่าผมไม่ได้เป็นครูบาอาจารย์เขานี่ ผมเคยเห็นบ่อยๆบางทีก็นั่งไอ้เก้าอี้นี่บางทีจัดไว้ให้พระนั่ง เป็นอาสนะสำหรับพระ แต่มาถึงก็นั่งคอยห้างสบาย เป็นคนแบบนี้ผมไม่ได้เกลียดเขาแต่ผมสงสาร สงสารอะไรสงสารว่าใจของเขาไม่มีความรู้สึกในด้านความดีหรือความชั่ว ถ้าใจมันชาไม่รู้ว่าอะไรดีอะไรชั่ว ไม่รู้สึกความชั่วก็จะเข้าไปสิงใจมากเขาเข้าใจว่าเป็นความดี คนประเภทนี้เป็นคนขาดเสน่ห์ ไปที่ไหนก็หาคนรักยาก เพราะนั้นว่าเมื่อพระอานนท์เข้าไปเฝ้าองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาค ก็บาตรจีวรของตนวางไว้ข้างล่างถวายนมัสการองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า มีพระอรรถกถาจารย์นี่ก็บอกไว้เหมือนกันบอกว่า ตามธรรมดาบุคคลทั้งหลายที่มีความเคารพ ในครูบาอาจารย์เนี่ยเขาไม่วางของบนอาสนะของพระพุทธเจ้า พญาช้างนั้นเมื่อเห็นพระอานนท์มีความเคารพในองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าอย่างนั้นก็เลื่อมใส เมื่อพระอานนท์เข้าไปแล้ว อภิวาทองค์สมเด็จพระจอมไตรแล้วจึงนั่งอยู่ณที่โคนส่วนข้างหนึ่ง สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงได้มีพระพุทธฎีกาตรัสถามว่าอานันทะดูก่อนอานนท์ เวลานี้เธอมาคนเดียวหรือ พระอานนท์ก็ได้ทรงกราบทูลว่าข้าพระพุทธเจ้ามากับพระ500 รูปด้วยกันพระพุทธเจ้าค่ะ เพราะว่าเธอมาจากทิศต่างๆปรารถนาจะนมัสการสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า แต่เมื่อเข้าไปไม่เห็นสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงขอร้องให้ข้าพระพุทธเจ้ามาพามานมัสการ สมเด็จพระวิชิตมารจึงได้มีพระพุทธฎีกาตรัสถามว่าอานันทะดูก่อนอานนท์ ก็พระพวกนั้นเวลานี้อยู่ที่ไหน พระอานนท์ได้กราบทูลองค์สมเด็จพระจอมไตรว่าข้าพระพุทธเจ้าไม่ทราบน้ำพระทัยของพระองค์ ว่าเวลานี้พระองค์ต้องการจะให้เธอทั้งหลายเหล่านั้นเข้ามานมัสการหรือไม่ จึงให้พักไปภายนอก จุดตรงนี้เป็นจุดที่ท่านหลายคนจะศึกษาอีกอันหนึ่ง ว่าถ้าเราอยู่กับเพื่อนหรือว่าอยู่กับผู้ใหญ่หรือว่าอยู่กับผู้น้อยกว่าเรา ถ้ายังไม่เป็นเวลาที่ควรจะเข้าพบได้ ถ้าใครเข้ามาหาเราก็จะต้องคิดอย่างพระอานนท์ ว่าขอให้คนที่เขามานำพักไว้ก่อน ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะไปดูก่อน ว่าคนที่ท่านต้องการจะพบน่ะ เวลานี้เขาสบายดีหรือ พบได้หรือยังและมีกิจภาระอะไร ไม่ใช่ว่าใครอยากจะพบใครแล้วก็รีบนำเข้าไปหา นั่นมันเป็นจริยาของคนเลว มีการประพฤติปฏิบัติมีคนเอาอย่างพระอานนท์พระอานนท์นี่เป็นต้นจริยาที่ดีที่สุด มีความเคารพในครูบาอาจารย์พระพุทธเจ้าก็คือพี่ชายตนเอง ย้อนถอยหลังไปนิดหนึ่ง เมื่อเวลาที่พระพุทธเจ้านิพพานไปแล้ว เวลานั้นเตียงที่ประทับก็ดีอาสนะก็ดีของใช้ของฉันของพระพุทธเจ้าก็ดี ท่านเคยปฏิบัติแก่พระพุทธเจ้าในสมัยที่ยังทรงพระชนชีพอยู่เพียงใดท่านก็ทำเหมือนกันอย่างนั้น เวลาจะเข้าไปท่านก็กราบเตียงเวลาจะออกมาท่านก็กราบ ทำท่าเหมือนกับพระพุทธเจ้ายังทรงพระชนอยู่ มีจริยาอย่างนี้ถ้าเป็นชาวบ้านเราเขาถือว่าเป็นจริยาที่มีเสน่ห์ไปทางไหนไม่อดข้าวตาย เพราะเขารัก พระอานนท์เวลาที่จะพาพระไปทั้ง500รูปจึงได้กราบทูลพระพุทธเจ้าว่าข้าพระพุทธเจ้าไม่ทราบน้ำพระทัยของพระองค์ ว่าเวลานี้พระองค์จะให้เข้าเฝ้าแล้วหรือยังเจ้าเธอพักอยู่ข้างนอก และเข้ามาแต่เพียงรูปเดียว ตอนนั้นสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงได้มีพระพุทธฎีกาตรัสว่า อานนท์ถ้าอย่างนั้น เธอจงเรียกพระทั้งหลายให้เข้ามาเถิดตถาคตอนุญาต พระเถระจึงได้สั่งให้บรรดาพระสงฆ์ทั้งหลายเหล่านั้นเข้าเฝ้า ภิกษุเหล่านั้นเข้ามาถวายบังคมองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว ก็นั่งอยู่ณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าก็ทรงทำปฏิสันถารกับเธอทั้งหลายแล้ว เมื่อภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นกราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ พระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นพระพุทธเจ้าอันสุขุม และเป็นกษัตริย์อันสุขุม พระองค์เสด็จยืนประทับนั่งพระองค์เดียวตลอดไตรมาส ทำกิจที่ทำได้โดยยาก สำหรับผู้ทำวัดและปฏิบัติ คงจะไม่มี ผู้ถวายน้ำสงฆ์ถวายน้ำพระพัก ผู้ถวายน้ำสงฆ์พระพักก็ดี เช่นลอยจะหาไม่ได้เพราะเดียวค่ะ สมเด็จพระบรมศาสดาคงจะลำบากมาก เมื่อองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าได้ทรงสดับ ซึ่งทรงตรัสว่าภิกขเวดูก่อนภิกษุทั้งหลาย กิจทั้งปวงของเราอันพญาช้างมีนามว่าปริรายกะทำแล้ว อันบุคคลผู้ได้สหายเห็นป่านนี้อยู่ด้วยกัน เป็นการสมควร เมื่อไม่ได้สหายเห็นป่านนี้ความเป็นอยู่ผู้เดียวประเสริฐกว่า นี่ก็หมายความว่าถ้าเราอยู่เมืองโกสัมพี พระ500นี่ไอ้ศัพท์ว่า500ถึงก็แปลว่าจังอะไรแต่500ดีก็มีถมไป ที่ทำให้องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาเด็จมาเสด็จออกมาก็เพราะว่า พระ500เป็นคนไม่ดีเป็นสหายที่ไม่ควรคบ สมเด็จพระบรมนราศพจึงได้เสด็จหนีไป ปาริลยกะแต่ความจริงผมคิดว่า ขึ้นชื่อว่าพระโพธิสัตว์ คือช้างปาริลยกะนี่ท่านเป็นพระโพธิสัตว์ เมื่อถึงโอกาสพบองค์สมเด็จพระทรงสวัสดิโสภาพผมเข้าใจว่าพระพุทธเจ้าตั้งใจไปโปรดช้างปาริลยกะกับลิงมากกว่า แต่ความจริงเมื่อท่านไม่ชอบใจคือเห็นว่าพระเมืองโกสัมพีปฏิบัติไม่ดี องค์สมเด็จพระจินสีจะไปกรุงราชคฤห์และกรุงสาวัตถีก็ไปได้ พระที่นั่นถมไปวิหารก็มีอยู่ แต่ที่องค์สมเด็จพระบรมครูเสด็จไปป่านิรยกะตั้งใจจะโปรดช้างมากกว่ากำมังที่เป็นความเห็นของผมนะ เพราะช้างเชือกนี้เป็นพระโพธิสัตว์ หลังจากนั้นแล้วองค์สมเด็จพระทรงสวัสดิ์ได้กล่าวคาถาในนาควัค ว่าบุคคลใดได้สหายผู้มีปัญญารักษาตน มีปัญญาทรงจำมีคุณธรรมเป็นเครื่องอยู่ยังประโยชน์ให้สำเร็จ ไว้เป็นผู้เที่ยวไปด้วยกันแล้ว บุคคลผู้ได้สหายเห็นเช่นนี้เป็นการสมควร ควรมีใจยินดีมีสติครอบงำอันตราย ควรมีใจยินดีมีสติ เพราะว่าเขาพวกนี้ย่อมครอบงำอันตรายเสียได้ที่จะคอยเบียดเบียนรอบข้าง ทั้งปวงเสียแล้วแหมถ้อยคำนี้ผมรำคาญจริงๆท่านเขียนไว้ให้มันติดต่อกันก็ไม่ได้เลยฟังไม่ต้องได้ความกันละสิเนี่ย เป็นว่าบุคคลผู้ได้สหายเห็นปานนี้ควรมีใจยินดี มีสติ ครอบงำอันตราย ซึ่งคอยเบียดเบียนรอบข้าง ทั้งปวงจะได้ เที่ยวไปกับสหายนั้นถ้าบุคคลไม่ได้สหายเช่นนี้ ผู้มีปัญญารักษาตน มีปัญญาทรงจำมีคุณธรรมเป็นเครื่องยังประโยชน์ให้สำเร็จไว้เป็นผู้เที่ยวไปด้วยกันแล้ว บุคคลนั้นคนเที่ยวไปคนเดียวดีกว่าเหมือนกับพระยา เหมือนกับพระราชาภุระคนนั้นที่พระองค์ทรงชนะแล้วเสด็จไปแต่คนเดียว แล้วเหมือนกับพญาช้างชื่อว่ามาตังคะเที่ยวไปอยู่ในป่าแต่ผู้เดียว การเที่ยวไปผู้เดียวประเสริฐกว่า ความเป็นสหายไม่มีในเพราะคนพาล บุคคลผู้ไม่ได้เห็น ไม่ได้สหายเห็นป่านนั้นควรมีความขวนขวายน้อย เที่ยวไปผู้เดียวและไม่ควรทำบาปทั้งหลายเหมือนพญาช้างชื่อมาตังคะ ผู้มีความขวนขวายน้อยเที่ยวไปและไม่ทำบาป เหนื่อยไหม ฟังสำนวนบาลีแล้วเหนื่อยจริงๆจะไม่อ่านตามก็หาว่าจะข้ามไป เพราะนั้นเราฟังกันง่ายๆว่าถ้าเราจะอยู่ที่ใดก็ตาม ถ้าเรามีสหายดีมีประโยชน์พูดแต่วาจาที่เป็นสุภาษิต ไม่พูดเพ้อเจ้อส่งเดชตามข่าวที่ผมพูดแล้ว ว่ามีข่าวที่คนเขาบอกว่า ผมจะซื้อรถ500,000ก็มีคนนั้นคนนี้พาคนมาต้มทั้งที่เขาไม่ได้ถามเลยเนี่ย ไม่ได้สืบไม่ได้สวนไม่ได้ถามนึกกันเอาเฉยๆห่วงอย่างนั้นห่วงอย่างนี้ห่วงอย่างนั้นไอ้อย่างนี้เขาไม่ได้ห่วง เขาเรียกทำลาย ถ้าห่วงจริงๆเขาจะต้องถามก่อนว่าเหตุผลมันเป็นยังไง ทำไมจึงจะซื้อรถราคาตั้ง500,000และคนอย่างผมเอาสตางค์500,000ที่ไหนมา เดือนหนึ่งผมบอกแล้วว่ามีค่าใช้จ่ายประจำตัวไม่เกิน150 บาทเป็นอย่างมาก นี่เป็นเรื่องส่วนตัวจริงๆบางเดือนก็ไม่ได้จ่ายเลยบางเดือนก็จ่ายมากบางเดือนก็จ่ายน้อยคิดเฉลี่ยเป็นปี เดือนหนึ่งไม่เกิน150 บาท แต่ว่าการที่จะซื้อรถคราวนั้นก็เป็นเพราะว่าคนที่เขาตั้งบริษัทรถเขานั่งคุยอยู่ด้วย ถ้ามารถขนาดนี้มันขาย500,000ไม่ได้ครับราคามันต้อง2 ล้านบาท ถ้าเสนอ500,000มาเอาเลยแต่เขาก็แกล้งประวิงเวลานิดหนึ่ง ว่าขอหาโอกาสไปปรึกษาหารือเพื่อนก่อนเพื่อนผมก็ต่อรถขายแบบนี้เหมือนกัน เขาเดินสายเขาต่อรถขายรถเดินสายชลบุรี มีสัญญากันว่าจะให้ข่าวกันภายใน7 วัน พอไม่ทันจะถึง7 วันพอวันที่3ในนั่นวิ่งท่อมาแล้ว บอกว่าหลวงพ่อก็รับไม่ไหวแล้วรถนี้ไม่ถูกสัตว์ไม่ถูกส่วนว่าไปว่ามา เอารถที่ต่อไว้แล้วก็แล้วกันนะครับ รถนั้นถ้าจะทำได้ก็ต้อง8 เดือนรถที่ต่อไว้แล้วมีราคา2 ล้าน มีความจริงที่คิดยังไม่ทันจะตกลงแล้วก็เมื่อพูดกับเขาแล้วก็ลองสอบถามกำลังใจของคน ว่าจะซื้อรถขนาดนี้ราคามัน2 ล้านบาทเขาขาย500,000จะมีใครช่วยเหลือไหม ก็มีคนหลายคนตั้งใจช่วยจะบริจาคกันเป็นเดือนผมก็คิดว่าเขาก็ดีเขาหวังดีต่อเรา แต่ในใจของผมคิดไว้เลยว่าถ้าหากว่ารายนั้นมาตกลงจริงๆผมก็จะให้บริษัทขายรถคันนั้นแหละเขาซื้อเอาไปซะ แล้วเขาก็บอกว่าถ้าเขาตกลงจริงๆเขาจะซื้อไปมาถึงเวลาจะใช้เขาจะให้เขายืมใช้เป็นคราวๆไอ้เรื่องทรัพย์สินทั้งหลายที่เป็นส่วนตัวของผมนั้นมันไม่มีเวลานี้มีรถจอดอยู่ที่วัด2 คันไม่ใช่ชื่อของผมหรอก เขาให้เขายืมมาเพื่อจะไปช่วยสงเคราะห์คนยากจนเท่านั้นเอง เขามาจอดไว้ก็เพราะว่าเวลาไปไหนที่แล้วมาเห็นว่าขบวนมันใหญ่เกินไป นี่ผมก็ไม่อยากจะขวนขวายแบบนั้นจะไปไหนทีก็โอ้โหกวนคนนั้นกวนคนนี้ อยากจะไปน้อยๆถึงเวลาฉับพลันทันด่วนถ้าไปขบวนใหญ่มันต้องตั้งท่ามากไม่ใช่เบื่อคน แต่เกรงว่างานมันจะไม่ทัน เวลานี้ทหารทุกหน่วยก็อยากจะพบหลวงพ่อกันทุกจุด มาหาเองบ้างส่งจดหมายมาบ้างเขียนหนังสือมาขออะไรแต่ขออะไรบ้างผมก็ส่งไป แล้วก็รับปากว่าจะไปเยี่ยมทุกจุด แต่การไปเยี่ยมเป็นขบวนใหญ่แบบนั้นต้องไปตั้งท่ามาก เมื่อท่านผู้มีจิตศรัทธามีความเมตตาให้พาหนะไว้ใช้ผมว่าจะพูดปัดไป 2-3 องค์เท่านั้น อยากจะไปเมื่อไรก็ไปได้ทันทีเท่านี้เอง ทรัพย์สมบัติส่วนตัวผมไม่มี นี่จะมาดูชื่อทะเบียนได้ว่าของคนอื่นเขาออกสตางค์กันรถเก่าคันรถใหม่คันเขาเมตตากรุณา ถ้าคิดว่าถ้าไปเยี่ยมคนยากคนจนเมื่อไรก็จะไปได้แบบสบายๆเท่านั้น ไอ้รถ500,000คันนั้นเนี่ยเขาตกลงจริงๆแล้วก็ไม่ใช่ชื่อผมแล้วก็ไม่ใช่เงินผม ผมไม่มีเงิน ก็นี่แหละท่านทั้งหลาย ไอ้วาทะเช่นนั้นถ้าจะกล่าวกันไปก็เหมือนกับคนพาลในสมัยที่พระพุทธเจ้ากล่าวในคาถานี้ ถ้ามีอารมณ์อย่างนี้แล้วก็เราออกห่างดีกว่า แต่เขาไม่กลับตัวกลับใจเสียได้เราก็วางตนเป็นเอกคตารมณ์เสีย ไม่สนใจกับอารมณ์ของเขานั่นแหละเป็นการดี เป็นอันว่าพระบาลีที่องค์สมเด็จพระชินสีห์ทรงตรัสนี้มีประโยชน์มาก ท่านนั้นหลายคนจะยึดถือพระถ้อยคำขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาค ว่าถ้าเราได้เพื่อนที่ดีเราควรอยู่ร่วมกับเพื่อน ถ้าเพื่อนเลวเราก็ไม่ควรอยู่เพราะมันจะพาเราไปเลวด้วย เราอยู่กับสำหรับตนคนเดียวดีกว่า เป็นอันว่าเมื่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสคาถานี้จบบรรดาภิกษุ500 รูปก็ตั้งอยู่ในอรหัตผล นี่ดูสำหรับพระที่ท่านดีจริงๆนะท่านไม่ยากเลย เมื่อองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้ากล่าวเพียงเท่านี้ท่านก็ได้สำเร็จอรหัตผล สำหรับพระอานนท์เมื่อได้โอกาสจะได้กราบทูลองค์สมเด็จพระบรมโลกนาถ ว่าเวลานี้ตระกูลใหญ่ๆมีตระกูลของท่านอนาถบิณฑิกาเศรษฐีเป็นต้น ให้มาส่งข่าวแก่องค์สมเด็จพระทศพล ขอให้กราบข้าพระพุทธเจ้ากราบทูลพระองค์ ว่าเวลานี้พระอริยเจ้าประมาณ5 โกฏ พระอริยเจ้าประมาณ5 โกฏนี่เป็นฆราวาสทั้งนั้น มีท่านอนาถบิณฑิกาเศรษฐีกับนางวิสาขามหาอุบาสิกาเป็นต้น หวังการเสด็จไปขององค์สมเด็จพระทศพล เพื่อไปโปรดเขาทั้งหลายเหล่านั้น อาข้าพระพุทธเจ้าขออาราธนาองค์สมเด็จพระทรงธรรมได้โปรดสงเคราะห์กำลาพระอริยสาวกทั้งหลายเหล่านั้นโดยเถิดพระพุทธเจ้าค่ะ ว่าไปว่ามาดูเวลา นาฬิกาบอกว่าเลิกหมดเสร็จแล้วสำหรับวันนี้ก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ ขอความสุขสวัสดิ์พัฒนามงคลสมบูรณ์ผลจงมีแก่ท่านผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี